สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขออนุญาตพูดถึง เรื่องในโซเชียลนะครับพี่ขอเล่า EP สอง แล้วกันนะครับเรื่องของสตรีมเมอร์ฝั่งตรงข้าม ทางด้านของเกม ROV นั่นเองนะครับ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอขอบคุณผู้เล่น หน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นกับผมนะครับน้องๆที่เข้ามา support ผมนะครับตอนนี้เราเล่นกันมาได้สามเดือนแล้วเนาะห้าร้อยยี่สิบสองเกมนะครับขอบคุณมากๆครับตั้งแต่วันแรกที่ผม live stream เนาะ แล้วก็จะพูดถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึง stream แต่ MLBB นะครับไม่ stream ROV เลย stream ROV คนดูห้าคนอย่างเงี้ยผมเล่น MLBB คนดูยี่สิบคนสามสิบคนบางวันเงี้ยคนกดไลค์ให้ทุกคนอย่างเงี้ย นะครับผมนี่คือเหตุผลของผมนะครับนะก็เหมือนกับเหตุผลที่สตรีมเมอร์ฝั่ง ROV เขา stream แล้วเขาได้เงิน donate ได้ ผู้ติดตามแล้วก็มีคนดูนะครับได้การจองห้องเข้ามาเล่นอะไรแบบเนี้ยนั่นคือเหตุผลของเขานะครับถามว่าเขารักเกมไหมเขาก็บอกว่าไม่นะสำหรับผมนี่ถามว่ารัก MLBB ไหมก็ไม่แต่ผมชอบในสังคม MLBB แล้วก็อยู่ได้นะครับผมเพราะว่าการ toxic ที่มันเป็นกฎและระเบียบและมารยาทในการ toxic อย่าง เข้มข้นนั่นเองนะครับมันไม่ได้กระเลียวกันลาดคิดจะด่าแบบไหนก็ด่าแบบอีกเกมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันดูแบบ ไม่ไหวเอาสิ้นเลยนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาขอพูดถึงคลิปของ สตรีมเมอร์ ROV ฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะครับจริงๆผมก็เคารพ ทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่าผมจะมาขยายความไม่ได้โจมตีไม่ได้อะไรนะครับเพียงแต่ว่าเห็นต่างแล้วก็จะมาขยายความ เรื่องของ อะไรหลายๆอย่างนะครับที่เขาพูดในคลิป หนึ่งพูดถึงเรื่องของเกมที่มันเป็น การ์ตูนภาพไม่สวยเล่นแล้วไม่หนุกอ่ะ ไม่ชอบอ่ะเคยเล่นแล้ว ไม่หนุกไม่ชอบ อันเนี้ยเราจะมายึดตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจแทนคนอื่นไม่ได้นี่ครับบางคนไม่ได้เล่นเพราะ รูปลักษณ์ของเกมเขาเล่นเพราะสังคมของเกมที่มันรู้สึกว่ามีมาตรฐานในการ toxic ไม่ได้ด่าใครกระเดียวกระดาษเพราะแต่ละคนบางคนอ่ะอายุก็เยอะนะครับ เป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นด็อกเตอร์เป็นเอ่อตำรวจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเล่นอ่ะ คุณจะไปไปด่าเขากระเลียวกระลาดไม่ได้นะ คุณก็ต้องคิดถึงจุดจุดนี้ด้วยนะเออบอกว่าเกม เอ็ม แอล มีแต่ต่างชาติเล่นกดเจออืม นู่นนั่นนี่ ใครจะเล่นก็เล่นไปเหอะจริงๆอ่ะก็มนุษย์โลกเหมือนกันนะทุกคน เชื้อชาติการบูลลี่กันสมัยเนี้ยมันมันไม่มีแล้วทุกคนนะ แค่ขำๆตลกตลกพอไม่ต้องไปจริงจังซีเรียสอะไรขนาดนั้นทุกคนถ้าเกมเขาได้ได้ดีกว่าอันดับหนึ่งบน Play Store อ่ะ ยอมรับเถอะถ้ามันไม่ไหวก็กรี๊ดจริงๆ อันนี้ผมก็ไม่ได้อวย เอ็ม แอล บี บี นะ แต่เขาแม่งแบบ ระบบการจัดการเขาแบบคือดีจริงนะครับ ไอ้ที่หลังๆมาที่เราเจอพวกแบบด่ากันเป็นภาษาไทย อย่าเอานิสัยแบบนั้นเข้ามาใช้ใน เอ็ม แอล บี บี มึงลองไปศึกษาการด่ากันในเกมก่อนนะครับ เขามีศัพท์เฉพาะทางของเขา หรือไม่ ย้ายมาใหม่ๆ ไปหากลุ่มผู้เล่นที่เขาเล่นมานานๆ สตรีมเมอร์ที่เขาให้ข้อมูลด้านที่ดีกับ เอ็ม แอล บี บี อ่ะไปศึกษาตรงนั้นเนี่ยครับ มึงตัดนิสัยกระเลียวกระลาดในการเล่นเกมเก่าของมึงออกด้วยนะครับ ขออนุญาตพูดตรงๆตรงนี้นะ ไม่อยากโลกสวยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคน อ่า เรื่องนี้จบ มาเรื่องที่สอง เรื่องการเปิดลีกในไทย เอ็ม แอล บี บี เปิดลีกในประเทศไทยได้อะไรต้องคิดตรงนี้นะครับ การที่ดึงสตรีมเมอร์อย่างกายหงิดเข้ามาที่เขาบอกว่า เฮ้ยดึงมามันอาจจะเป็นกระแสได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละสตรีมเมอร์ที่เขาซื้อตัวไปเขาก็ไม่ได้ดูแลดีขนาดนั้นนะ เชด ต้องรอดูเขาเปิดลีกก่อนไหมต้องรอดู เอ็ม แอล บี บี เปิดลีกก่อนดูงานของสตรีมเมอร์ที่เขาซื้อตัวไปก่อนไหม การที่ว่าได้สตรีมเมอร์เบอร์ใหญ่ๆแบบนั้นไปอ่ะมีผลกระทบอะไรบ้าง คุณดูการโหลดเกมนะครับอันดับหนึ่งของ Play Store ตอนนี้ก็คือ เอ็ม แอล บี บี ใช่ไหมแล้วก็เอ่อถ้าสมมุติว่ามีลีกในไทยสตรีมเมอร์เหล่านี้ไปทำงานในลีกเนี่ยไปเรียกเสียงเอ่อ entertain ให้กับเกมแฟนคลับตามไปไหมตามไปแน่นอนนะครับเขาก็อยากไปถ่ายรูปกับสตรีมเมอร์ของเขาที่เขาชื่นชอบถูกไหม แล้ว ฐานคนดูก็โยกย้ายย้ายตามหลังจากที่ระบบการจัดการของ เอ็ม แอล บี บี เนี่ยเฮ้ยถ้ามันสนุก คนรู้จักมากขึ้นคนเปิดใจมากขึ้นนะครับผมการโยกย้ายของตลาดมันจะหนักกว่าเดิมนะหนุ่มจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะการโยกย้ายของตลาดหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ลองคิดดูนะอย่างเช่น นักกีฬาของ เอ็ม แอล บี บี มีเพื่อนแข่ง อาร์ โอ วี เพื่อนที่แข่ง อาร์ โอ วี อยู่ถาม เอ็ม แอล บี บี เงินรางวัลสิบล้าน อาร์ โอ วี สมมติเงินรางวัลห้าล้านอย่างเงี้ย เพื่อนถามบอกเฮ้ยแกแข่ง เอ็ม แอล บี บี แกได้เงิน เดือนเท่าไหร่วะ อ๋อห้าหมื่นอ่ะพวก ห้าหมื่นอ่ะ เรามองมาที่ตัวเราที่แข่ง อาร์ โอ วี อยู่อ่ะได้อยู่หมื่นห้าอย่างเงี้ยเออคือคิดอยู่ในใจนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นครับทุกคนวันหนึ่งนักแข่ง อาร์ โอ วี นะครับที่ไม่มีที่นั่งไม่มีที่ยืนใน อาร์ โอ วี อาจจะย้ายข้ามฟากมาพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแข่ง เอ็ม แอล บี บี ก็ได้ลองคิดแบบนี้ครับทุกคนมันเป็นเรื่องที่ กว้างมากๆนะครับอย่าเอาเหตุผลส่วนตน เอ่อแค่กรอบ donate ของตัวเองอะที่เราได้แต่ละเดือนอะ มันปิดปากปิดสมองปิดตาเราหรือล้อมล้อมเราอยู่ในข้อของของกรอบ donate ของเราอะ คิดให้มันกว้างๆการตัดสินใจของเราอะ บางทีอะที่เราพยายามที่จะชักจูงคนหรือ ประชดประชันกลุ่มคนปากแซบ ที่เขาแบบเข้ามาเปิดมามีผลกับเราที่ทำอาชีพสตรีมเมอร์อยู่อะเออตรงนั้นอะ คือคิดให้มันกว้างๆอย่าคิดแต่สนุกว่าเออจะประชดประชันเขานะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยทุกคนลองจับใจความให้ได้แล้วกันนะครับว่าผมหมายถึงอะไรนะครับผมการเปิดลีกเนี่ยมันดีนะครับทุกคนมันไม่ได้มาแล้วหายไปหรอกเชื่อผมเหอะ ประเทศเพื่อนบ้านสปป.เมียนมาเอ่อ คัมโบเดียเนี่ย เขาก็ต้องสนใจลีกของไทยปะ เอ็ม แอล บี บี Thailand อะ ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีการซื้อตัว มาได้ล่ะ มาแข่งลีกในไทยล่ะ ไอ้เหี้ยแฟนคลับต่างประเทศยังไงอีกอะ สมมุติว่าแต่ละทีมอะสามารถ ดึงชาวต่างชาติได้หนึ่งคนในทีมอย่างเงี้ย เอ็ม แอล บี บี อะ คิดดูว่าเกม เอ็ม แอล บี บี แม่งจะปังขนาดไหนในอาเซียนวะ สมมุติว่าไปดึงนักแข่งฟิลิปปินส์มาเงี้ยมาแข่งให้ไทยอ่ะใน ในทีมไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ทารอนหรืออะไรเงี้ยถ้ามีกฎนั้นมาจริงๆนะเออเหมือนแบบฟุตบอลไทยลีกอะไรเงี้ยที่แบบซื้อต่างชาติได้อ่ะสมมุติไงผมแค่คิดไง เชี่ยคุณจะได้ฐานแฟนคลับขนาดไหนวะ ฐานคนดูที่ตามติดตามดูเกมแข่งของไทยลีกอะ โมบายไทยพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยเงี้ยมันจะตึงขนาดไหนทุกคนลองคิดให้มันกว้างๆนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่คิดแค่แบบว่า เออเกมพม่าไทยลาวเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับทุกคน นะครับเรื่องของธุรกิจมันยิ่งใหญ่กว่าการที่เราเป็นแค่สตรีมเมอร์ที่นั่งพร่ำเพ้อพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผมทุกคนลองลองลองดูลองดูลองลองดูลองสิ่งที่ผมพูดนี่มันจริงไหมลองถ้า เอ็ม แอล บี บี ทำได้นะแม่งโคตรโหดเลยผมบอกก่อน <laughs> จริงๆ เออนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้แหละผมก็ไม่อยากพูดถึงอะไรเยอะเนาะทุกคนก็ลองไปหาศึกษาข้อมูลดูที่ผมพูดมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องจากทางไหนเนาะผมก็ไม่ได้โจมตีนะผมพูดก่อนเลยว่าผมแค่เห็นต่างนะครับทุกคน ถ้าใครคิดว่าเออผมพูดแล้วมันมันมีความเป็นไปได้มัน มันคิดได้กว้างจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่ได้มีแค่นั้นจริงๆนะครับ เปิดลีกในไทยนี่แม่งแบบโคตรโหดเลยนะแล้วถ้า เอ็ม แอล บี บี เนี่ย ดูคลิปนี้นะถ้าสมมติว่า ทีม ทีมสากลอ่ะอย่างเช่นแบบหนึ่งทีมสามารถเลือกซื้อ อ่า นักแข่งต่างต่างชาติในประเทศอาเซียนได้หนึ่งคนอย่างเงี้ย นะเชื่อคนดูไม่คิดว่าแฟนคลับเขา แฟนคลับของทีมอื่นอะ ทีมต่างชาติอะเขาจะไม่ตามมาดูใน เอ็ม แอล บี บี อะวะแล้วมันจะใหญ่ขนาดไหนวะถามจริงเหอะเชี่ย สมมุติคนฟิลิปปินส์เนี่ยได้มาตัวนึงเนี่ย โอ้โหมายืน เป็น jungle เป็นอะไรให้เงี้ย แล้วไงอะโคตรเดือดบอกเลยนะครับถ้าทำแบบนั้นได้สากลระดับโลกจัดๆนะครับทีมชาติก็ส่วนทีมชาตินะครับผมทีมแข่งก็ส่วนทีมแข่งไปนะครับ โหดผมบอกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเชียร์แค่ทีมไทยนะฟิลิปปินส์แม่งก็มาเชียร์มาเชียร์ผู้เล่นที่อยู่ในทีมไทยอ่ะเงี้ย โหดปะล่ะเออลองคิดดูแล้วกันถ้ามันเป็นไปได้นะ ถึงจะมันจะยากแต่ก็แค่คิดเล่นๆนะทุกคนไม่ได้แบบว่าเออจะไปจริงจังอะไรขนาดนั้นแค่แนวทางประมาณนั้น นะครับ เอ่อแล้วก็ไม่มีอะไรพูดแล้วทุกคนก็ประมาณนี้แหละขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป stream แล้วเพราะว่าสายแล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมบ๊ายบาย